คลิปนี้มาทำความรู้จักกับเอลฟุนกันนะครับ โปเกมอนตัวนี้จะใช้ PVP ได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ห้องค้นคว้าโปเกมอนกับผมโตริโนต้าครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทดลองโปเกมอนมา PVP ใน Go Battle League โหมด Great League และโปเกมอนที่ผมจะมาทดลองให้กับเพื่อนๆได้รับชมในวันนี้ก็คือเอลฟุน โปเกมอนจากภูมิภาคอิชู ว่ากันว่าเอลฟุนไม่ได้มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่ง มันจะลอยไปเรื่อยๆตามกระแสลม และปรากฏตัวตามสถานที่ต่างๆเพื่อก่อกวนไปทั่ว โดยเอลฟุนเป็นโปเกมอนประเภทหญ้าและแฟรี่ จึงทำให้แพ้ทางท่าโจมตีประเภทพิษ ประเภทบิน ประเภทโลหะ ประเภทไฟ ประเภทน้ำแข็ง และสามารถต้านทานท่าโจมตีประเภทต่อสู้ ประเภทดิน ประเภทน้ำ ประเภทหญ้า ประเภทไฟฟ้า ประเภทความมืด และประเภทมังกรได้ครับ มีร่างแรกคือมูนเมน เพื่อนๆต้องใช้ candy จำนวน 50 ลูกในการวิวัฒนาการเป็นเอลฟุนครับ ซึ่งหากเพื่อนๆจะเปิดท่าชาร์จที่ 2 จะต้องใช้ candy จำนวน 25 ลูกกับอีก 10,000 Stardust ค่า status ของเอลฟุนนั้นจะเด่นในด้านพลังป้องกัน เป็นโปเกมอนที่ในฤดูกาลฮีโร่ผงาดนี้สามารถเรียนรู้ท่าเร็วสายลมแห่งภูตพรายได้ ซึ่งนั่นส่งผลให้เอลฟุนมีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากขึ้นครับ ถัดไปมาดูท่า Move Set ของเอลฟุนที่ผมเลือกใช้กันดีกว่านะครับ โดยผมจะใช้ท่าเร็วเป็นท่าสายลมแห่งภูตพราย ส่วนท่าชาร์จใช้ท่าปมหญ้ากับ Moonfall ครับ ทีนี้มาดูจำนวนครั้งของการเก็บ Energy สำหรับการปล่อยท่าชาร์จแบบคร่าวๆของเอลฟุนกันนะครับ โดยให้เพื่อนๆสังเกตระดับค่า HP ของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามที่ลดลงเป็น step ถ้าหากลดลง 6 ครั้ง จะได้ท่าปมหญ้า และ 7 ครั้ง จะได้ท่า Moonfall ครับ ในการจัดทีมผมจะนำเอลฟุนมายืนในตำแหน่ง lead ตัวแรก โดยมีจูก้อนเป็นตัว safe switch และโทริเดฟเป็นตัว cover รอซ้อนอีกทีครับ สำหรับทีมโปเกมอนชุดนี้ เป็นทีมที่จัดขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับทดลอง PVP เท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่ามันคงใช้สำหรับการไต่ rank ใน Go Battle League ได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นถ้าหากจะนำไปใช้ตาม เพื่อนๆต้องนำไปปรับแต่ง หรือจัดทีมในรูปแบบอื่นๆ ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีสำหรับเพื่อนๆนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ ถัดจากนี้จะเป็นตัวอย่างของการ PVP นะครับ โปเกมอนตัวนี้จะดีหรือไม่ดียังไงเพื่อนๆลองตัดสินใจนะครับ แล้วมาฟังความคิดเห็นของผมในช่วงท้ายคลิปกันอีกที และตอนนี้เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเอลฟุนหลังจากได้รับการอัปเดตให้สามารถเรียนรู้ท่าเร็วสายลมแห่งภูตพรายได้ทำให้โปเกมอนตัวนี้มีความหลากหลายและยืดหยุ่นมากขึ้นครับจะเลือกใช้ท่าออดอ้อนเพื่อเน้นทำ damage ด้วยท่าเร็วหรือจะใช้เป็นท่าสายลมแห่งภูตพรายก็จะทำให้เก็บ Energy ได้ไวขึ้นและปล่อยท่าชาร์จได้ต่อเนื่องขึ้นเหมือนในคลิปที่ผมสาธิตครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเลือกเล่นสายไหนก็แล้วแต่ทีมและความถนัดเลยนะครับ แต่ถ้าถามผมว่าโปเกมอนตัวนี้ดีพอจะเป็นโปเกมอน meta หรือเปล่า ก็ต้องตอบว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นครับ แต่ก็เป็นโปเกมอนที่ดีและมีทีเด็ดอยู่เหมือนกัน ซึ่งถ้าหากหาทีมที่ลงตัวได้แล้วล่ะก็เข้าขั้นโหดเลยครับ และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับโปเกมอนตัวนี้สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยได้ทางคอมเมนต์นะครับ และก่อนจะจากกันไปขอบคุณสำหรับการสนับสนุนไลค์คอมเมนต์ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดี เจอโปเกมอน shiny นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ